เต๋อ ฉันทวิชช์เล่นใหญ่ วันวาเลนไทน์ หอบกุหลาบช่อโตแถม แต่งกลอนมอบให้ใหม่ดาวิกา วันวาเลนไทน์ปีนี้หวานมาก เต๋อ ฉันทวิชช์ทำถึงหอบดอกกุหลาบช่อใหญ่ไซยักษ์ส่งความรักให้ใหม่ดาวิกา แฟนสาวเนื่องในโอกาสพิเศษวันแห่งความรัก เท่านั้นยังไม่พอมีแต่งกลอนหวานจนชาวเน็ตแห่แซวลุ้นให้แต่งงานกันสักทีเถอะ วันแห่งความรัก วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ วันวาเลนไทน์ คู่รักคนดังอย่างคู่ของนางเอกสาวใหม่ ดาวิกา โฮเน่ และแฟนหนุ่มนักแสดงดังเต๋อ ฉันทวิชช์ ธนเสวี ที่ปกติก็สวีทไม่เกรงใจคนโสดกันอยู่แล้ว ยิ่งโอกาสพิเศษแบบนี้ก็ไม่พลาดเติมความหวานให้กัน โดยล่าสุดที่อินสตาแกรมส่วนตัวของหนุ่ม เต๋อ ฉันทวิชช์ก็ได้มีการโพสต์ภาพคู่กับแฟนสาว พร้อมเผยให้เห็นดอกกุหลาบสีแดงช่อใหญ่ไซยักษ์ และนอกจากนี้ยังได้ใส่แคปชั่นเป็นกลอนไว้ว่า ยามพี่ป่วยไข้หนูเป็นคนเข็น ยามพี่หนาวเย็นหนูเป็นผ้าห่ม ยามพี่สำเร็จหนูคอยชื่นชม ยามพี่ตรอมตรมหนูอยู่ข้างเรา ยามพี่เริ่มก่อหนูขอร่วมสร้าง ยามพี่อ้างว้างหนูช่วยคลายเหงา ยามพี่เคร่งเครียดหนูช่วยบรรเทา หนูคือแสงดาวในวันมืดมน ยามหนูเศร้าสร้อยพี่จะคอยปลอบ จะเป็นคำตอบยามหนูสับสน จะเป็นลุงให้ลิงน้อยจอมซน จะขอเป็นคนคุ้มครองหนูเอง แฮชแท็กขอบคุณที่เข้ามาในชีวิตลุง แฮชแท็ก Happy Valentine Day แฮชแท็กเต๋อใหม่ แฮชแท็กลุงลิง งานนี้ทำเอาสาวใหม่ยังต้องเข้ามาคอมเมนต์ว่า โอ้โหสม แล้วแชมป์แต่งกลอนโรงเรียน และนอกจากนี้ก็ยังมีแฟนๆ แห่ส่งข้อความกันมามากมาย เช่น แต่งเถอะค่ะ รองานแต่งนะครับ ลุงลิง ใหม่โชคดีที่มีพี่มีลุงเคียงข้าง สุดยอดรักกันตลอดไปครับ และอื่นๆ